ขอบคุณมากค่ะ
เป็น
สวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับ
สวัสดิการต่าง
โรงเรียนโนนไทย
นี่
ๆ
ครุอุปถัมภ์ทั้ง1 และ 2
ของกิจการของอำเภอ
ก็มีงาน
เลยนะคะ
โนนไทย
มะขามเทศ
นะครับ นั้นก็ขอบคุณพี่น้องที่ใจดีและก็ใจบุญนะครับ
ครับเราไปดูนะครับในส่วน
ร่วมด้วยช่วยกัน
ค่ะ
ของ
เสี่ยงโชค
ตรง
โรงเรียน
ไม่แน่ครับพี่น้องครับ
ส่วนนี้นะคะมีเพลงเพราะๆนะคะเป็นโฟกซองจาก
อาจจะได้รางวัลใหญ่ๆกลับไปบ้านก็ได้นะครับ นั้นก็โมทนาบุญและก็ขอบคุณพี่น้องใจดีใจบุญที่
ชาตินี้แค่ได้พบเธอ
ร่ว มด้วยช่วยกันนะครับ
ตอนนี้ก็ได้ฟังบทเพลงเพราะๆนะครับจากนักเรียนโรงเรียนโนนไทยครูอุปถัมภ์ 2นะครับ
กันไหม วันนี้ใจสลายยอมจำนนให้ฟ้าดินแยกเราไกลกัน
อ่ะน้ำจิ้มค่ะน้ำจิ้ม
ครับ
เชิญครับ
ท่าน
นาง
คอยดู
ไหนนะครับ
น้อยที่
ได้อะไร
อยากฟังเพลงเพราะๆนะครับมาได้ที่นิทรรศการของ
อุดหนุนจักบัตรเนี่ยมา ลองเสี่ยงโชคดูเนาะ
มาดู
โรงเรียน
จะได้
เพื่อ
โนนไทย
อะไรมา
ที่ได้รางวัล
ครุ
ม่า
ใหญ่จ้ะ
มีทุกวันนะครับท่านผอ.บอกว่ามีทุกวันนะครับมาให้กำลังใจทุกวันครับ
เอา 3 บัตร 3 บัตร เรียนเชิญครับ เดินผ่านไปผ่านมามาลอง
มาร่วมร้องได้ด้วยนะ
ใช่
เสี่ยงโชคดูครับเสี่ยงโชคดูเนาะ
นะครับมาร่วมสนุกสนานกับ นักเรียนนะครับ
รางวัลใหญ่ๆมีจริงๆครับแต่ว่ายังจับไม่ถูก
จากบักสัง
นะคะ
แต่ว่าเมื่อเช้าเขาก็ได้จักรยานไป2 คันแล้วเนาะ
โนนไทยครุอุปถัมภ์ค่ะ
จักรยาน แล้วก็ผ้า
เป็นโรงเรียน
ไปยัง
ห่
ใหญ่นะครับที่อยู่
มก็ได้ไปหลายผืนแล้วครับพี่น้องครับ
ไม่ไกลไม่ไกลตรงนี้เองนะครับก็ขอสวัสดีครับสวัสดีนะครับขออนุญาตี
ไม่ใช่จิมิแต่มาดอกอย่างอื่นก็ม แต่ยังจับไม่ถูกพี่น้องเอ้ย
ให้ท่านนะครับได้ แนะนำนะครับ
ไป
ลองมาเสี่ยงโชคดูครับ
ซุ้มของท่านว่าท่านได้นำเสนออะไรบ้างนะครับ
บางคนนี่จับ20 บาทได้
แล้วก็มี
โอเค
อัน
จักรยานเลยนี่เขาดวงดีครับเนาะ
ครับ เข้าไปข้างใน
ลองมาเสี่ยงดวง
สวัสดีค่ะเดี๋
สวัสดีครับ
กัน
ยวใช้ไมค์นี้เลย
เปลี่ยนมาใช้ไมค์นี้ไหมลูก
ช่วงนี้นะครับ ด้านหน้าจะเป็นตำบลบึงลำ
แม่ดูเสีย
โนนไทยคุรุปถัมภ์นะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงถึงโรงเรียนโนนไทยคุรุปถัมภ์เราครับพี่บอมเราต้องเป็นพิธีกรคู่กันนะครับ
หนีไปทำไม
โอเค
หนีไปซื้ออะไรมานี่
ซึ่งตอนนี้นะครับเสียงที่ได้ยินอยู่ในขณะนี้ก็เป็นเสียงของบูธของโรงเรียนโนนไทยคุรุปถัมภ์ของเรานะครับซึ่ง ในบูธของเราจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวให้คุณธวัชชัยอินทเสนนะครับเป็นผู้บรรยายนะครับ
ตอนนี้ก็เป็นเสียงของนักเรียนโรงเรียนนะครับซึ่งมีความสามารถในการนำเสนอนะครับก็ฝากนะครับตรงนี้ให้น้องช่วยกันแนะนำได้นะครับสองไมค์ได้เลยลูก
มะขามเทศนะครับ มะขามเทศ โอ้ดนตรีก็มี นี่ครับมีดนตรีครับ
ต้องขอสวัสดีพี่น้องชาวอำเภอโนนไทยนะครับแล้วก็พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงครับซึ่งเสียงที่ท่านได้ยินอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นเสียงของบูธโรงเรียนโนนไทยครูอุปถัมภ์ของเรานั่นเองนะครับ
ฮะ เข้าได้นี้ ยังไม่มีอะไรเลยเข้าได้ไหม ไปดูกระต่ายไปดูกระต่าย
ซึ่งบูธโรงเรียนครับพี่การครับเราได้นำผลงานของนักเรียนโรงเรียนของเรานะครับในการนำมารังสรรค์นะครับแล้วก็จัดแสดงผลงานโชว์
ไปไป ไปไป
ให้กับพี่น้องชาวอำเภอโนนไทยนะครับได้เห็นถึง
มาดูกระต่าย จะเอ๋นี่ไงกระต่าย
ความเก่งนะครับของลูกๆอำเภอโนนไทยของเรานั่นเองนะครับ
นี่ครับกระต่าย
ได้นะครับรับรองว่า
โอ้มาดูกระต่าย
ซึ่งภาพที่ท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นผลงานของนักเรียนนะครับ
เอาตอมจ้ะเอา
ซึ่งเป็นกลุ่มการเรียนรู้นะครับศิลปะศึกษานะครับซึ่งเป็นการรังสรรค์ผลงานโดยนักเรียนของเรานั่นเองนะครับแล้วก็ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับพี่แสงได้แอบ
ตอมจ้ะเอา มาดูกระต่าย
เห็นนะครับทางอาจารย์นะคะได้ฝึกซ้อมลูกๆนักเรียนนะคะในการรังสรรค์ผลงานภาพวาดอันสวยสดงดงามขนาดนี้นะครับคุณขา ยังไงครับ
ไปไปยัง ไป ไปยัง
ว้าวตรงนี้เหรอครับคุณ
ตรงนี้เลยนะครับที่น่า โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นที่น่าสนใจนะครับสำหรับบูธของโรงเรียนไทยผู้อุปถัมภ์ของเรา
นะครับ แล้วก็สิ่งสุดท้ายนะครับจะพบกับผลงานนักเรียนนะครับนั่นก็คือการนำต้นกกนะครับในการนำมาสานนะครับทำทอร้อยออกมาเป็นกระเป๋านะ
เขามีมะขามเทศ นี่
กระเป๋านั่นเองนะครับ
ครับซึ่งเป็น ผลิตภัณฑ์ของอำเภอของเรานะครับซึ่งถ้าเกิดเห็นสวยๆแบบนี้นะครับนักเรียนของเรามีเทนะครับเยี่ยมเลยนะครับนี่ค่ะ
จัก เขาเล่นยังครับบ่ฮู้ดอก เล็กหน่อยครับเล็กหน่อยเล่น นะครับ
บอกเลยว่าราคาไม่แรงนะครับถ้าเกิดเทียบกับผลงานที่สวยสดงดงามขนาดนี้นะครับแล้วก็ถัดจากร้านนี้
ครับ อันบักใหญ่เลยนี่ครับ
นอกจากนี้ครับพี่บอม
นะครับ
นอกจากที่ลาบู จะมี น้องการบูนของเรา นอกจากที่ลาบูบูนะครับที่จะหยิบแล้วยังมีน้องการบูนของโรงเรียนโนนไทยคุณอุปถัมภ์ของเรานะครับซึ่งใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับซึ่งข้างในเป็นการบูน
ยังไงครับน้องก้า ซึ่งส่งกลิ่นหอมเนาะเอาไปไว้ที่ตู้เสื้อผ้าห้องนอนในรถยนต์นะครับก็จะส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจนะครับคุณ
ใช่ ใช่ครับ อันนี้ครับสวยสุด
ซึ่งไม่ใช่แค่นั้นค่ะน้องก้าค่ะ เรายังมีของชำร่วยนะคะน้องก้าคือเป็นอะไรคะ
ครับผม เป็นผ้าขาวม้าพวงมาลัยซึ่งใช้ได้ทุกงาน
ทุกงานทุกโอกาสเลยน้องก้าเนาะ
คน นี่คน คนเลย
แล้วก็ล่าสุดที่จะถึงนี้ค่ะน้องก้าค่ะวาเลนไทน์นะครับก็สามารถ
คนหลายนะครับพี่น้องคนหลาย เดินอย่างเดียวเลยเอาดู
ใช่นะครับก็ซื้อไปฝากพ่อตาแม่ยายกันได้นะครับ แล้วก็ถัดมาค่ะน้องก้าค่ะเราก็จะเจอกับโครงงานนะคะขนมอบนะคะของนักเรียนของเรานั่นเองนะครับซึ่งบอกเลยว่าขนมทุกชิ้นนะครับถูกรังสรรค์ด้วยหัวใจของนักเรียนของเรานะครับบอกได้เลยว่าอร่อยทุกชิ้นนะคะน้องก้าค่ะ
มีไข่เค็ม มีเปมีเปมีเป <laughs> สะเดาก็มีเอา
อันนี้ลดราคาแล้วค่ะ
เอามีราคาด้วยเอาไป เอาไปพี่น้อง <laughs> โอเค พี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับ